Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้เอาหนังสือที่ชื่อว่าบทเรียนคุณค่าความสุขและการลงทุน ที่เขียนโดย จะเรียกว่าเป็นเรื่องราวของดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากรนะครับ แต่ว่าดรนิเวศน์ไม่ได้เขียนเองนะสำนักพิมพ์พราวเนี่ย ไปเอาแนวคิด จะเรียกว่าเป็นรวบรวมบทความข้อเขียนบทสัมภาษณ์และก็ข้อมูลต่างๆของอาจารย์นิเวศน์เนี่ยมามาเรียบเรียงนะครับแล้วก็กลายเป็นคล้ายๆเป็นข้อคิด ที่สกัดออกมาจากดรนิเวศน์นะครับ ชอบเลยนะคือจริงๆผมก็เป็นคนอ่านหนังสือของของอาจารย์นิเวศน์นะขอเรียกว่าอาจารย์แล้วกันนะครับอ่านหนังสืออาจารย์นิเวศน์หลายเล่มเลยนะครับเล่มเล่มดังๆเกือบทุกเล่มอ่ะผมก็อ่านนะครับก็ก็ชอบก็ชอบอยู่แล้วแต่ว่าเล่มนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะอ่านแบบแนวแบบเอาแบบสกัดมาเลยเพราะว่าอาจารย์นิเวศน์เขียนหนังสือก็ละเอียดนะแล้วก็มีเรื่องราวเยอะแยะแต่ว่าอยากได้เป็นแบบภาพใหญ่ๆภาพรวมๆเนี่ยเออเล่มนี้ดีเล่มนี้ดีนะครับวางจำหน่ายอยู่นะ วันนี้ผมก็เป็นสกัดของสกัดอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ จะมีเรื่องราวอะไรบ้างที่ผมประทับใจจากหนังสือเล่มนี้แล้วก็อยากที่จะเอามาชวนกันคุยต่อนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือ สิ่งที่หนังสือเล่มนี้บอก ซึ่งเป็นแนวคิดดร.นิเวศน์เนี่ยคือว่าบางครั้งความสุขก็หาง่ายนะ แต่ทำให้คนรักยิ้มได้โทษทีแค่ทำให้คนรักยิ้มได้หรือมีช่วงเวลาพิเศษก็มีความสุขแล้ว แต่คนเราชอบทำให้มันยากจนมองข้ามเรื่องเล็กๆไป เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องการลงทุนเลยนะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตนี่แหละแต่ผมชอบมากนะ ความสุขมันหาไม่ยากหรอกแต่ที่เราเรารู้สึกว่ามันไม่มีความสุขกันเนี่ยเพราะว่าเรามองข้ามเรื่องเล็กๆไง นะคือเราเราไปคิดว่าความสุขจะต้องแบบว่าลงทุนแล้วได้กำไรหนึ่งเท่าเราต้องคิดว่ามีเงินพันล้านเราต้องคิดว่าเราต้องเข้ามหาลัยดังๆได้เราต้องคิดว่าเราต้องได้เงินเดือนเดือนละแสนเดือนละล้านอะไรเงี้ยคือเราไปคิดแต่ภาพใหญ่ถามว่าพวกสิ่งเหล่านั้นเป็นความสุขไหมเป็นนะ แต่ถ้าเราไปไปผูกติดความสุขกับสิ่งใหญ่ๆแบบนั้นอย่างเดียวเนี่ยมันยากแล้วใช่ไหมที่เราจะมีความสุข แต่จริงๆอย่างที่ดร.นิเวศน์พูดอะครับบอกว่าแค่ทำให้คนรักยิ้มได้ อย่างวันนี้เราเราเรามีใครทำให้ใครยิ้มหรือเห็นรอยยิ้มใครบ้างไหมนะครับลูกยิ้มให้เราไหมพ่อแม่ยิ้มให้เราไหมภรรยาหรือสามียิ้มให้เราไหมนะครับหรือไม่ต้องอะไรมากนะ มีช่วงเวลาพิเศษ พิเศษคืออะไร เอางี้ส่วนตัวผมนะเมื่อวานนี้เองนะครับ ตอนบ่าย ผมผมนั่งทำน่าจะเขียนบทความเขียนหนังสืออะแต่ก็ภรรยาและลูกๆก็อยู่ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ แล้วจริงๆเขาอยู่เขาก็ทำกิจกรรมของเขานะเขาอาจจะฟังเพลงบ้างเล่นเกมบ้าง อ่านอ่าน ดู Instagram บ้างอะไรเงี้ย แต่แค่เหลือบเหลือบตามองไปเห็นครอบครัวอยู่กันครบ แค่นี้ก็มีความสุขได้แล้วนะ อย่างเงี้ยคือคือคือวิธีการสร้างความสุขแบบไม่ยากนักนะครับ ดรนิเวศพูดถึงเงินกับความสุขบอกเงินเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าต้องซื้อความสุขได้เสมอไป แต่ว่า จริงๆ ดรนิเวศเขาบอกเขาก็มีความสุขในการมีเงินนะ ผมว่าเงินมันเป็น condition หนึ่ง มันไม่ได้ always คือบางคนบอกเงินซื้อความสุขไม่ได้ มันไม่ได้ซื้อได้ในทุกกรณีไง แต่ว่ามีเงินมันก็มีความสุขนะ เอาตรงๆ เวลาไม่มีเงินมันก็มีความทุกข์แหละ เพราะว่าเราต้องใช้เงินกับหลากหลายอย่างในการดำเนินชีวิตใช่ไหมครับ คราวนี้คำถามคือแล้วคำว่าอิสรภาพทางการเงินคืออะไร ในมุมมองดรนิเวศมี สอง ข้อเองครับ หนึ่ง คือชีวิตที่ออกแบบได้ สอง คือชีวิตที่หมดกังวลเรื่องเงิน คือออกแบบได้คือฉันจะทำอะไรฉันก็อยากทำอะนะครับ กับไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเอ๊ะถ้าทำอย่างนี้จะมีเงินกินไหมนะ จะมีเงินส่งลูกเรียนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าออกแบบได้เองนะครับ แล้วหมดกังวลเรื่องเงินเนี่ย เอ่อก็ก็มีอิสรภาพทางการเงิน บางคนเนี่ยมีข้อสองนะแต่ว่าไม่มีข้อหนึ่ง เช่นมีข้อ สอง คือเงินเยอะมาก แต่ว่าเป็นประธานบริษัทวันๆเนี่ยจะต้องทำตาม schedule มันไม่มีชีวิตที่ออกแบบได้ไง คือจะออกก็ออกไม่ได้ เดี๋ยวบริษัทล้มนู่นนี่นั่น อันนี้ก็ยังไม่เป็นอิสรภาพทางการเงินนะครับ อ่า อันนี้ก็ชอบครับ ดรนิเวศเขียนบอกว่าจำไว้ว่าผมหรือคุณก็เป็นเศรษฐีได้ขึ้นอยู่กับเอาไปเปรียบเทียบกับคนกลุ่มไหน หรือคนส่วนใหญ่เป็นแบบใด อย่าเชื่อตามสิ่งที่ใครบอกมา จริง คือถ้าผมไปเทียบกับวอร์เรน บัฟเฟต ผมเป็นยาจกเลย ไปเทียบกับดรนิเวศก็โห คงคงแบบนั่งมองแล้วอิจฉาอาจารย์นิเวศเนาะเขารวยจังเลยโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ไปเทียบกับเจ้าสัวเจริญโอ้โหจนใช่ไหม ผมก็เลยจะบอกว่า เราเป็นเศรษฐีได้ครับ ถ้าเราไปเทียบกับคนอีกกลุ่มหนึ่ง คนที่เขามีรายได้น้อยกว่าเรามีเยอะแยะนะครับ ในโลกนี้ไม่ต้องแค่ในประเทศนะแค่ในโลกนี้ก็โหเราเป็น top top สิบ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำมั้งครับ ท่านมีโอกาสมาได้ฟังพอดแคสต์ผมเนี่ย ผมคิดว่าท่านก็มีชีวิตที่ดีระดับหนึ่งแล้วแหละนะครับ ก็ก็ขึ้นอยู่กับเราจะไปเปรียบเทียบกับใครครับ ถ้าเราไปเปรียบเทียบคนที่เรารวยกว่า คนคนที่รวยกว่าเรามากๆ เราก็จะรู้สึกด้อยรู้สึกแย่นะครับ อีกเรื่องอันนี้อันนี้ดีนะครับ คือเขาบอกเป้าหมายทางการเงินมันมี ห้า ระดับ ระดับแรกคือไม่อดตาย ไม่อดตายก็คือมีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน อาจจะมีเงินเก็บบ้าง ผมว่าหลายคนที่ฟังพอดแคสต์ผมน่าจะติ๊กข้อนี้ผ่านแล้ว ถ้าผ่านไปดูอันดับที่สอง step ที่สองก็คือพอมีเงินเหลือ คือออมเงินในสัดส่วนที่มากขึ้นนำเงินไปลงทุนนะบางคนอาจจะไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านก็ถือว่า step ที่สองเนี่ยเป็นเป็นเป้าของเรา บางคนบอกเอาละอาจารย์พอมีเงินเหลือบ้างแล้ว step ที่สามไม่ต้องทำงานหาเงิน คือกำลังจะเป็นอิสระจากการทำงาน เลือกทำในสิ่งที่ชอบทำสิ่งที่รักได้โดยไม่กังวลนะ มาถึง step ที่สามนี่ถือว่าเริ่มดีแล้วนะ มีเงินระดับหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังยังอาจจะต้องมีมีมีงานทำอยู่บ้างนะครับ แต่มา step ที่สี่นี่ก็รีบมีอิสระภาพทางการเงินแล้ว ไม่ทำก็ได้ละ เรื่องเงินเป็นเป็นเรื่องปกติไม่ต้องไปกังวลอะไรและใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้เลย แล้วสุดท้ายเนี่ย step ที่ห้าได้ทุกสิ่งที่ต้องการ คือเงินอำนวยความสะดวกได้ได้ดีแทบทุกเรื่อง แล้วก็ มีความสุขอิ่มเอมเลยนะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปถึง step ที่ห้ากัน ภายในวันนี้พรุ่งนี้นะ แต่ค่อยๆไต่ step ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกัน อ่ะแล้วอยากมีอิสรภาพทางการเงินทำยังไงเขาบอกมีสามขั้นเนาะเขาบอกหนึ่งมนุษย์เงินฝาก เก็บเงินในบัญชีออมทรัพย์ก่อน ถัดไปถ้าเก็บแบบนั้นเดี๋ยวนี้นะเงินเฟ้อวันก่อนประกาศมาตั้งหลายเปอร์เซ็นต์นะ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเงินฝากเราได้เปอร์เซ็นต์เดียวมั้งหรือน้อยกว่านั้นอีกโดนโดนโดนเงินเฟ้อกินหมดนะครับแปลว่าฝากเงิน ตอนเงินนี้เงินฝากเรา ห้าสิบ บาทไปซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ชามนึง ได้ดอกเบี้ยนิดเดียวเองแต่พอสิ้นปีเนี่ยก๋วยเตี๋ยวอาจจะชามละหกสิบละซื้อได้น้อยลงนะ เขาก็บอกว่าต้องเป็นขั้นที่สองคือมนุษย์นักลงทุนนะครับเราต้องเริ่มยอมรับความเสี่ยงและขาดทุนได้นะครับ แต่ก็ยังเป็นแค่นักลงทุนก็ยัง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 ไม่ถึงอิสรภาพทางการเงินนะครับเพราะว่าอย่าไปยึดติดกับตัวเลขก่อน โอ้ยหุ้นตกเจ๊งเสียดายเสียเงินยังยังไม่ถึงอิสรภาพทางการเงินถ้าอิสรภาพทางการเงินต้องมนุษย์มีความสุขครับ มีเงินเพื่อบริหารเงินใช้กับสิ่งที่รักนะครับ เขาบอกว่าสิ่งนี้สำคัญกว่านะ คือถ้ามีเงินแล้วไม่ได้ทำในสิ่งที่รักก็ยังไม่มีอิสรภาพทางการเงินนะครับต้องทำในสิ่งที่รักด้วย ดร.นิเวศพูดถึงความสำเร็จนะเปรียบเทียบกับเรื่องของความสว่างของตะเกียงนะครับบอกแต่ละดวงขึ้นอยู่กับสองสิ่งคือหนึ่งโชคชะตา อันนี้ยอมรับเลยเกิดมาเป็นลูกเจ้าสัวเนี่ยก็โชคชะตานะครับเราเราเราเลือกไม่ได้แต่ว่าเราก็จะได้เปรียบคนอื่นเยอะแยะมากมายโอ้ยอย่างนั้นหมดหมดสิทธิ์แล้วเสียอาจารย์เราเราเกิดมาจน ข้อสองความพยายามเกิดมาจนก็ต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีทางไงมันไม่ใช่ว่าเกิดมาจนต้องจนไปตลอดนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ ก็ ลองดูนะครับลองดูว่าเรามีข้อไหนถ้าใครมีทั้งสองข้อนี้ยิ่งดีแต่ถ้าเกิดใครมีข้อเดียวก็ก็พยายามทำอีกข้อนึงอย่างอย่างโชคชะตาไม่มีใช่ไหมเราก็ต้องพยายามใส่ความพยายามไปเยอะๆ ถ้าใครมีโชคชะตาดีแล้วล่ะก็ถ้าอยากรวยกว่านั้นอีกก็ใส่ความพยายามเข้าไป วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่มีทั้งสองอันนะ เขาเขาก็มีครอบครัวที่ดีระดับหนึ่งเขามีพื้นฐานเขาไม่ได้แบบว่าอยู่สลัมอะไรเงี้ยเขาก็พ่อพ่อแม่เขาก็โอเคระดับหนึ่งแต่เขาก็มีความพยายามสุดๆเนาะ จนกระทั่งเขาทำได้ถึงเป็นรวยอันดับ top ๆของโลกในปัจจุบันเนี่ย ในหนังสือเล่าถึงคุณแอนไซเบอร์นะที่เขาพูดบอกว่าการรวยของเธอเนี่ยธรรมดามาก เธอหาความสุขความรวยให้ตัวเอง แล้วก็อยู่กับความมั่นคงไปเรื่อยๆจนตายนะครับ คือค่อยๆ จะเรียกว่าเป็นคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ แล้วก็อ่ะผมเล่าเรื่องคุณแอนให้ฟังนิดนึงครับ บอกเป็นชาวยิวเนาะ ซึ่งก็มีชีวิตลุ่มๆดอนๆนะ จบมหาวิทยาลัยแหละนะครับทำงานราชการตำแหน่งเล็กๆไม่ก้าวหน้า แต่ว่าเป็นคนช่างเลือกและประหยัดมากนะครับ แล้วก็ลงทุนในหุ้นที่ตัวเองใช้เป็นประจำทุกวันนะครับ ลงทุนไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ เขาลงทุนในโคคาโคล่าน้ำอัดลมนะที่เด็กแถวบ้านชอบกินยานะครับที่ใช้บ่อยๆ ค่ายหนังที่ที่ดูนะครับ แล้วก็ ก็ คือคือบางคนบอกว่าเป็นคนเพ้อๆไปวันๆไม่ทำอะไรเดินไปเดินมาใช้เสื้อผ้าซ้ำๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตอนสุดท้ายเนี่ยตอนที่เธอจากโลกไปเนี่ยเธอมีเงินอยู่ ยี่สิบสอง ล้านเหรียญ คืออันนี้ครับที่ที่บอกว่าถ้าเราพยายามมันทำได้จริงๆนะครับอ่ะมาดูอันถัดไปฮะ ดรนิเวศพูดถึง mindset สองอย่างที่เรียกว่า fixed mindset กับ growth mindset ลองดูที่ต่างกันยังไง เขาบอกถ้าเราชอบพูดกับตัวเองแบบนี้นะ จะทำได้หรอ ถ้าทำผิดมาอายนะ ฉันทำไม่ได้แน่เลย เนี่ยเรามี fixed mindset เราจะเราจะไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่ แต่ถ้าเราพูดกับตัวเองบ่อยๆว่าดูท้าทายจัง ฉันอาจทำได้ไม่ดีเท่าเท่าไหร่ แต่ขอลองก่อน อันนี้คือลักษณะของ growth mindset อีกเรื่องเป็นข้อแนะนำของ Warren Buffett ซึ่งเขาคงเป็นฮีโร่หรือเป็นไอดอลของดรนิเวศด้วย แล้วก็สำหรับหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่า if you cannot control your emotion you cannot control your money คือถ้าเกิดเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเราได้เนี่ย เราก็จะไม่สามารถควบคุมเงินของเราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากลงทุนให้ประสบความสำเร็จเรื่องอารมณ์สำคัญนะ บางคนเนี่ยพอเจ๊งหุ้นแล้วจะเอาคืนไม่คือเล่นเป็นการพนันไปเลยอะใช้อารมณ์เป็นตัวตั้งเนี่ยส่วนใหญ่ไปไม่รอดนะครับ แล้วก็ บทสรุปก็คือบอกว่าจำไว้นะครับทุกอย่างฝึกได้และควรฝึกด้วย เพราะอารมณ์มีผลกับการเงินในพอร์ตของคุณ confirm confirm นะครับผมผมมีส่วนตัวนะ มีกฎข้อหนึ่งนะ ผมจะซื้อหุ้นซื้อคริปโตหรืออะไรก็ตามในการลงทุนผมเนี่ย กฎข้อหนึ่งก็คือผมต้องนอนหลับตอนกลางคืนแบบสบายใจ ถ้าลงทุนแล้วตอนกลางคืนขวัญผวา นอนไม่หลับตื่นมาเหงื่อแตกกลัวจะเจ๊งอย่างนี้จะไม่ทำเด็ดขาด เด็ดขาดไม่ว่ามันจะบอกเพื่อนบอกว่าเด็ดมากตัวนี้เปลี่ยนชีวิตได้เลยไม่เป็นไร ยังไม่อยากเปลี่ยนเร็วขนาดนั้น เพราะว่าไอ้ไอ้เปลี่ยนชีวิตเนี่ยเพื่อนไม่ได้บอกนะว่าเปลี่ยนทางบวกหรือเปลี่ยนทางลบ มันอาจจะเปลี่ยนทางลบนะ จากที่มีบ้านอาจจะต้องนอนข้างถนนก็ได้นะ ต้องระวังตรงนั้นด้วยนะครับ ดรนิเวศเนี่ยเป็นคนที่ก็ไม่ได้เกิดมาร่ำรวยนะ ก็จะเรียกว่าเป็นคนชั้นกลางนะ ก็ก็ต้องฝ่าฟัน แต่อันนึงที่ผมคิดว่าเป็นข้อคิดที่ดีอีกอันนึงที่ดรนิเวศ พูดถึงนะบอกว่าปัญหาจะใหญ่จะเล็กก็แก้ชีวิตมีเท่านี้ เวลาเจอจังหวะหรือโอกาสดีๆก็ตักตวงพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ผมอยากต่อยอดนะ ตอนนี้ดูเหมือนจะวิกฤต คือเอ่อจะเรียกว่าโควิดเนี่ยจัดการ เราทั้งโลกเนี่ยมา สอง ปีเต็ม ช่วงนั้นเนี่ยก็มีบางคนที่แบบตกงาน บางคนที่กิจการดีๆก็พังไป ผมเห็นร้านอาหารที่เพิ่งมาเปิดใหม่ก่อนโควิดนิดเดียวอ่ะ ผมยังไปทานอยู่เลยเนาะ ก็เจ๊งระเนระนาด เนี่ยคือวิกฤต แถมหลังโควิดเราคิดว่าเอ้ยมันแบบจะสบายแล้ว โอ้โห มันมีทั้งสงคราม มันมีทั้งเงินเฟ้อ มันตลาดหุ้นตอนนี้ก็เละเทะ ตลาดคริปโตก็เละเทะ มองว่ามันเป็นวิกฤต แต่ว่าในวิกฤตมีโอกาสนะ ลองดูซิว่าจุดไหน point ไหนที่เราสามารถที่จะจะทำให้เป็นโอกาสของเราได้นะครับ ดร.นิเวศบอกว่า background ชีวิตเนี่ยไม่ได้มีต้นทุนอะไร ไม่มีคำว่าก้าวกระโดด ไม่ได้พลิกชีวิตข้ามคืน เพราะมีชื่อเสียง คือเขาใช้คำว่าชีวิตค่อยๆ up level ผมชอบแนวของดร.นิเวศนะ อาจจะไม่ทันขาดซิ่ง อาจจะไม่ถูกใจแบบ เฮ้ยผมอยากเปลี่ยนชีวิตวันเดียวอะแบบแบบเมื่อวานจนวันนี้รวยอะ มันมีเรื่องราวแบบนี้เยอะ แต่มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่เยอะ ทำไมถึงมีเรื่องราวแบบนี้เยอะ เพราะว่ามันดูแบบ มันดูน่าตื่นเต้นดีไง สมมุติว่าเป็นหนังเนี่ย หนังบอกว่าค่อยๆรวย สามสิบ ปีใครจะไปดูใช่ไหม หนังที่แบบประสบความสำเร็จ มันจะต้องแบบดราม่าแบบว่าจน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 อยู่แล้วอยู่ดีๆก็ทำอะไรอย่างนึงแล้วรวยเลยอะไรเงี้ย หนังสือก็เป็นแบบนั้น เราเลยไปไปไปฝังแบบนี้ว่าเราจะต้องรวยแบบรวยเร็วอะแล้วในทางที่แย่นะก็คือโดนหลอกลวงง่าย เฮ้ยลงทุนกับผมไหมรวยทันที สิบ เท่าภายใน สอง เดือน ก็โกงทั้งนั้นน่ะ ก็ต้องฝากไว้ให้ระวังนะครับ ก็ถ้าอยากจะจะอยากจะรวยเร็วนะในหนังสือเนี่ย ดร.นิเวศพูดอยู่หลายคำเลยคือการการมองว่าทุกวิกฤตมีโอกาสอยู่ เพราะว่าช่วงวิกฤตเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่คนคนไม่ค่อยกล้าทำอะไรเลยสักอย่างหนึ่งเอาเอาเรื่องหุ้นนะ ผมไม่ได้บอกว่าต้องซื้อตอนนี้นะ แต่ว่าหุ้นเนี่ยตอนที่มันตกกันเยอะๆ เศรษฐกิจมันแย่เนี่ยไม่มีใครกล้าซื้อหรอกใช่ไหม เพราะว่าถ้าซื้อแล้วเดี๋ยวมันมันพังมันแย่ แต่ช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ราคามันมันมันต่ำมากๆอ่ะ แต่พอวิกฤตผ่านไปสัก สาม ปี ห้า ปี หุ้นมันขึ้นมา สาม เท่า ห้า เท่า ตอนนั้นเราก็จะมานั่งคิดว่ารู้งี้ใช่ปะผมก็ไม่ได้พูดว่าตอนนี้ซื้อทุกตัวจะรวยทุกตัวนะ มันก็ต้องคิดนะ ไม่ใช่วิกฤตมีโอกาส มันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยงั้นจิ้มไปตัวไหนฉันรวยทุกตัวไม่ใช่อีก มันก็มีจิ้มไปแล้วไอ้ที่แย่ก็แย่จริงแล้วก็ล้มละลายก็มี มันถึงไม่ง่ายไง ถ้ามันง่ายคนรวยกันเยอะแยะแล้ว เพียงแต่ว่ามันมีจังหวะ มันมีจังหวะที่เราทำให้เราได้คิดนะครับ ก็ดร.นิเวศก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วงนั้นก็เป็นวิกฤตที่ตอนต้มยำกุ้งนะ ก็ถูกออกจากงาน แล้วก็เอาเงินไปลงทุนในตลาดหุ้น ซึ่งตอนนั้นมีแต่คนขายไม่มีคนซื้อ ดร.นิเวศก็ไปดูพิจารณาว่าเออบริษัทไหนมันมั่นคง มันมีแนวโน้มที่จะกลับขึ้นมาได้โน่นนี่นั่น เขาก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็เรียกว่าเป็น วี ไอ นะครับ ซึ่งดร.นิเวศก็เป็นคนเริ่มต้นคิด concept ประมาณว่า value investor เนี่ยมันมันมันสายเน้นคุณค่าเนี่ยแหละ ก็จะเรียกว่าเป็นเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศเลยแหละนะครับ เป็นคนเริ่มต้นสายนี้ในการลงทุนนะนะ แล้วหลังจากนั้นคนก็สนใจ แต่พอหุ้นมันขึ้นกันแบบว่า แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีพื้นฐานเลยอ่ะมันก็มีช่วงกระทิงใช่ไหมช่วงช่วงตลาดหุ้นกระทิงแบบขึ้นกันแหละมันก็พอคนมาเรียนรู้ วี ไอ ตอนนั้นก็หาไม่เจอแล้ว เพราะว่าราคามันไปกันหมดแล้วนะครับ ดรนิเวศบอกว่า ผมเป็นนักสู้มา สี่สิบ กว่าปีก่อนจะเริ่มลงทุนกล้าพูดเลยว่าประสบความสำเร็จน้อยมาก แต่พอวันหนึ่งลองเป็นนักเลือก คิดให้เยอะทบทวนอย่างดีก่อนที่จะลงมือทำนะครับคุณรู้ไหมครับ ชีวิตหลังจากนั้นผมสบายขึ้นเยอะเลย ทุกอย่างดีหมดผลตอบแทนสูงมาก ชีวิตเปลี่ยนไปทำงานน้อยลงแต่ชีวิตมีอิสระ และนี่คือชีวิตที่ผมเลือกแล้วด้วย คืออย่างที่บอกนะถ้าไม่ศึกษาไม่เลือกไม่คิดมันก็ยากนะครับ แต่ดรนิเวศเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่ารวยเร็วแบบอยู่ดีๆ จิ้มมั่วซั่ว ซื้อมั่วซั่วแล้วก็รวยไม่ใช่เขาก็คิดนะครับ วอร์เรน บัฟเฟตซึ่งถูก quote ในหนังสือเล่มนี้เยอะนะ เพราะว่าก็คงเป็นอย่างที่ผมบอกไอดอลของดรนิเวศด้วยเนี่ยบอกว่า the best investment you can make is an investment in yourself. The more you learn, the more you will earn. แปลว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเอง ยิ่งเราเรียนรู้มากเท่าไหร่ เรายิ่งประสบผลสำเร็จหรือได้ได้รับเงินเออน่ะได้รับเงินมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นเรียนเออลงทุนอะไรเราก็ไม่แน่นะ ลงทุนตลาดนี้คริปโตดีไหมลงทุนในเรื่องนั้นเรื่องนี้ดีไหม หุ้นตัวไหนดี ไม่รู้หรอกว่าลงแล้วมันจะดีไม่ดี แต่อันที่ชัวร์สุดอะได้ได้แน่ๆ คือลงทุนในตัวเองนะครับ ศึกษาหาความรู้อ่านหนังสือเรียนเรียนหนังสือ ทดลองลองผิดลองถูก โดยที่ไม่ใช้เงินมากนักนะ อย่างเงี้ยก็จะคุ้มค่านะครับดรนิเวศพูดถึงว่าการวางแผนด้วยก็บอกชีวิตที่ไม่วางแผนก่อนแก่ ยิ่งแก่ก็ยิ่งจ่ายมาก คือตอนนี้ขี้เกียจคิด แต่พอตอนแก่เนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะมากไปหมด เพราะเราไม่ได้วางแผนไว้ตั้งแต่ตอนต้น อย่างเช่นการซื้อประกันเนี่ยซื้อตอนแก่ๆเขาไม่รับนะเขาไม่รับ เพราะว่าบอกเอาแก่ๆเป็นมาไม่สบายก่อนแล้วค่อยซื้อประกันใครก็จะโง่ <laughs> คือคือจะจ่ายประกันตอนนั้นมันไม่ได้ประกันแล้วไง คือคุณจ่ายเสร็จแล้วคุณจะเอาค่าใช้จ่ายตอนที่คุณเป็นโรคเอามาเคลม ไม่มีบริษัทประกันที่ไหนเขาเขายอม ถ้าคุณซื้อต้องซื้อตั้งแต่ตอนคุณแข็งแรง คุณเด็กๆ แล้วซื้อยาว อย่างเงี้ยตอนแก่ๆ คุณมีค่าใช้จ่ายสุขภาพ บริษัทประกันเขาก็จ่ายให้นะครับอ่ะอีกเรื่องครับ หลักการ วี ไอ นะดรนิเวศบอกว่าหลัก วี ไอ คือ value investor เนี่ยนะสำหรับผมจึงไม่ใช่แค่การลงทุนซื้อหุ้นเท่านั้น แต่หมายถึงหลักลงทุนในทุกอย่างที่ผมเห็นว่ามีคุณค่ามหาศาลทั้งในแง่จับต้องได้และเป็นความรู้สึก เพราะนั้น วี ไอ ไม่ใช่เฉพาะหุ้นนะอาจารย์นิเวศเนี่ยก็จะเอาไปจับกับการลงทุนหลากหลาย ผมเชื่อว่าอาจารย์นิเวศก็ไม่ได้ลงทุนคริปโตเยอะแยะ เพราะเขาเขาไม่สามารถจะเอาหลัก วี ไอ ไปจับได้ เพราะคริปโตมันแทบจะไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ ดรนิเวศบอกว่าหลักคิดง่ายๆของผมมีแค่นี้คืออย่าใช้หลักซื้อง่ายขายง่ายกับชีวิตคู่ อันนี้ใช้ใช้ วี ไอ ในการ ลงทุนลงทุนกับคู่ชีวิตนะ ถ้าซื้อง่ายขายง่ายนี่ไม่ work ซื้อง่ายขายง่ายก็คือแป๊บเดียวก็คบกันแต่งงานกัน ขายง่ายก็คือแป๊บเดียวก็หย่ากัน แล้วก็ไปหาคนใหม่แต่งงานกันแล้วก็หย่ากัน อันนี้ไม่ work อย่าใช้หลักซื้อง่ายขายง่ายกับชีวิตคู่นะน่าสนใจนะนี่เป็นหลัก วี ไอ คิดดีๆ ลงทุนแล้วลงทุน for life ก็คือลงทุนแล้วก็อยู่ตลอดนะครับ อีกอันนะครับบอกว่าคุณควรมองอย่างเปิดใจและเปิดโอกาสให้หุ้นชีวิต มีช่วงเหงาๆบ้าง ขอให้เข้าใจความธรรมดานี้ นี่พูดถึงชีวิตคู่แล้วนะ คือมันไม่หวือหวาตลอดเวลานะครับ ใครที่แบบเพิ่งมีแฟนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ โอ้โห ฉันคิดถึงเธอ ฉันแบบ ฉันอยากเจอหน้าเธอจังเลย พอเจอกันเสร็จแล้วกลับมาฝันถึงอีกแล้ว ช่วงโปรโมชั่นอะ ดีนะครับ ดีเป็นช่วงที่ดี แต่ว่าอย่าไป expect ว่ามันจะเป็นแบบนี้ทุกวันจนกระทั่งเราอายุ แปดสิบ งั้นแปลว่าต้องเบื่อเหรอ มันไม่ได้เบื่อแบบไม่อยากเจอหน้ากันหรอก มันเป็นสำหรับผมนะ นี่ผมต่อยอดให้นะ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมากกว่า คือเราก็รู้สึกดีเวลาเจอหน้าเขา แต่ว่าไม่ใช่ว่าหวือหวาแบบ โอ้ยมือมือแบบ อะไรนะเหงื่อแตกตื่นเต้นอะไรมันมันไม่มีแบบนั้นนะถ้ามันเป็นแบบนั้นจนกระทั่งอายุแปดสิบก็แปลกละใช่ไหมนะครับ อันอันอีกอันนะครับก็บอกว่า ผมว่าผมเป็นหุ้นชีวิตที่ดีนะ เธอน่าจะไม่ผิดหวังที่เลือกผม และผมก็ไม่ผิดหวังที่เลือกเธอ นั้นการที่เรามีคู่ชีวิตเนี่ยมันก็คือการลงทุนอย่างหนึ่ง ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมว่ามันเป็นการลงทุนที่สำคัญในชีวิตเราเลยนะ ยังไม่จบนะครับ เป็นหนังสือที่ไม่ได้พูดถึงเรื่องการลงทุนอย่างเดียว เป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องของความสุข การดำเนินชีวิต น่าอ่านมาก เอาอ่านแล้วชอบนะครับ ชื่อนะ บทเรียนคุณค่าความสุขและการลงทุนของ เป็นบทสรุปของสำนักพิมพ์พราวนะครับ สรุปจากความคิดของดรนิเวศ เหมวชิระวรากรนะครับ ลองไปหาอ่านกันดู เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อนะ มาต่อในตอนที่สองครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.